สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับช่องผู้สาวสารคามนะคะ มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดเมนูแซ่บแซ่บเมนูอีสานนั่นก็คือแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงค่ะ มื้อนี้ก็จะมีเห็ดฟางหรือว่าเห็ดเฟียงได้มาจากถนนคนเดินของเรานะคะ มาค่ะ มาเริ่มเฮ็ดกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็สิใส่น้ำย่านางเราลงไปนะคะ หลังจากนั้นใส่เครื่องปรุงใส่เครื่องเคียงของเรา พริก ตะไคร้นะคะ หัวหอมใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เครื่องเคียงของเราไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปรุงด้วยน้ำปลาร้าใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง เพื่อความนัวความเข้มข้นนะคะ ผงชูรสเราก็จะใส่นะคะ เริ่มใส่ค่ะ รอให้น้ำเดือดจักหน่อยค่ะ พอแต่น้ำเดือดได้ที่เราก็ใส่เห็ดฟางลงไปเลยค่ะพี่น้อง เมนูอีสานมื้อนี้พอดีแม่ไปแหย่ไข่มดแดงมา มีผักหวานนะคะ ผักหวานฝนตกใส่ใหม่ใหม่นี่ออกงามขนาดค่ะพี่น้อง เราก็สิเอาเห็ดฟางใส่ลงไปก่อนเพื่อให้เห็ดฟางเราสุกนะคะ หลังจากที่เห็ดฟางเราสุกแล้วค่ะพี่น้อง เราก็จะใส่นี่นะคะ ผักหวานของเราใส่ลงไปหลายหลายเลยค่ะพี่น้อง ผักหวานของเราอย่างงามเลยมื้อนี้ ฝนตกใส่ใหม่ใหม่แบบงามแรงค่ะ ผักหวานยามนี้ค่ะ คนให้เข้ากันจักหน่อยนะคะบัดนี้ แบบเข้มข้นมากค่ะ ใส่เห็ด ใส่ ใส่เห็ดฟางนี่นะคะ ไข่มดแดงงามงามเราใส่ลงไปเลยค่ะบัดนี้ ไข่มดแดงแหย่มาใหม่ใหม่เลยค่ะพี่น้อง แบบงามบักคักเลย เราก็สิใส่ลงไปนะคะ เทิงไข่ผาก เทิงไข่ต่ง เทิงแม่เป้งลงไป ใส่นำกัน นัวมากค่ะพี่น้องบัดนี้ พากมาก็อยากอีกแล้วค่ะบัดนี้ แบบน้ำย่านางก็แบบเข้มข้นมากค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแหน่เด้อค่ะพี่น้อง นี่นะคะ เมนูแกงผักหวานเราก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงพร้อมเห็ดฟางนะคะ นัวเข้มข้นแรงค่ะบัดนี้ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินนำกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ